มาเลยครับเพื่อนๆสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เปิดราคากับ MG ZS 1.5X Sunroof ครับ ตัวท็อปสุดปี 2021 ไมล์45,000 กว่ากิโลครับ กับ 379,000 บาทไม่บวก VAT ราคาเน้นๆ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆ 6,000 กว่าบาท สมรรถนะเหลือล้นนะครับ iSmart มีให้ Push Start Panoramic Sunroof เต็มบาน แม็กสวยๆ ออปชั่นล้นๆเลย คันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ เป็นพื้นฐานของแพลตฟอร์มตัว EV ในปัจจุบันด้วย ใครสนใจคันนี้สวยจัดจริงๆ กับราคาที่ต้องบอกว่าไม่มีอีกแล้ว ในตลาดที่เห็นมานะครับ ลงช่องก็มีอยู่ประมาณ 399,000 บาท แต่ตัวนี้ได้ 379 เพื่อนๆ รถสวยไมล์40,000 กว่ากิโล อย่ารอช้าครับ ซื้อสดคุ้มค่าจัดไฟแนนซ์ง่ายๆที่นี่เลย รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกครับ บริการจัดส่งรถทั่วประเทศ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด ออกง่ายๆมาคุยกัน ใครชอบคันนี้ต้องบอกว่าออปชั่นล้นผมการันตีเลย เพราะปัจจุบันผมก็ใช้คันนี้อยู่นะฮะ รุ่นนี้อยู่ขับดีมากๆครับ คุ้มค่าคุ้มราคา โทรมาเลยครับ 0885845375 ครับ รถสวยคันนี้ตัวท็อปสุดรีบเลย
It's my life.